สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับวันนี้ผมมาเล่นเนื้อเรื่องของ Catalina ตอนที่2นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วผู้บัญชาการ ของสเปนให้เรามาทำภารกิจที่เมืองบาร์เซโลนานะครับ ก็ระหว่างที่เดินเรืออยู่ เอมิโล mate ของเราก็จะบอกว่า คุณกำลังมุ่งหน้าไปเมืองบาร์เซโลนา ทางเหนือตะวันออก เลียบแนวชายฝั่ง แคทาลีนาบอกว่า นั้นฟังดูเหมือนไม่ยากเลยเอาละ เราเล่นเรือกันไป โอเค <laughs> อันนี้ผมมาอยู่ที่เมือง ไซราคัส ก็วิ่งไปที่เมืองบาร์เซโลนานะครับ เดี๋ยวถึงเมืองแล้วก็ว่าตามเรื่องต่อนะครับ เมื่อเรามาถึงเมืองบาร์เซโลนาก็เจอใครก็ไม่รู้นะครับจุดๆๆไม่บอกชื่อด้วย ชายคนนั้น ดูเหมือนจะเป็นคนนี้นะ เขาดูเหมือนเป็น อาราเบียน ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวลอง มุ่งหน้าไปที่ตลาด โอเค ไปที่ตลาดเมืองบาร์เซโลนาครับ จุดๆคนไม่รู้ชื่อนะบอกว่านี่เราก็ได้รับแล้ว เดี๋ยวดูเหมือนว่า คงจะพบกันครั้งต่อไป พูดกับใครเนี่ย เอมิโลเมทของเราบอกว่า มันดูเหมือนว่าเขาจะมีธุรกิจบางอย่างอยู่ที่นี่ เจ้าของตลาดว่า คุณเคยเจอ คนคนนั้นเลยเหรอ แคทาลีน่าบอกว่าไม่เคยนะ ไม่เคยเห็น ชายคนนี้มาก่อนเลย ประหลาดใจว่าเขามาทำอะไรที่นี่ เจ้าของตลาดว่าเขาเป็นกลุ่มของโจรสลัดแอลเจีย เขามาที่นี่บ่อยเพื่อ รวบรวม ภาษีของพวกเขา <laughs> มาเก็บค่าตงค่าคุ้มครอง นั่นเป็นเรื่องยากเลยที่จะค้าขายบริเวณแถวนี้ถ้า คุณ อยากจะอยู่หรือจะต้องได้รับการปกป้องด้วยการจ่ายภาษีอย่างนี้ ถ้าคุณปฏิเสธคุณก็จะถูก จู่โจม ทำร้าย เอมิโลก็บอกว่า ฉันก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะ แล้วก็น่าจะเป็นโจรสลัดที่ดุร้ายด้วย แคทาลีน่าบอกว่า ทำไมไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากราชนาวีล่ะ เจ้าของตลาดว่า เมื่อราชนาวีมาถึง พวกเขาก็หายไปแล้วก็กลับมาใหม่อีกครั้ง เมื่อราชนาวีจากไป นั่นก็ จะเกิดเรื่องอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีก พวกราชนาวีไม่เคยปกป้องเราได้ตลอดหรอก ซึ่งมัน จะสะดวกสบายกว่าถ้าเราได้จ่าย ค่าภาษีคุ้มครอง <laughs> ฉะนั้นเราติดตามคนนั้นไป ฉันต้องไปกับคุณ <laughs> เจ้าของตลาดว่าชื่อของเขาคือ กอนซาเลส Bigorre เขาก็ ไปที่เมืองพาม่านะ สำหรับ จุดหมายครั้งต่อไปที่จะรวบรวมภาษี คุณคงจะจับเขาได้ถ้าคุณไปที่ท่าเรือ ขอบคุณ แล้วเราไปกันเถอะชานั้น โอเคเราก็ ดู quest นะครับ ไปที่ท่าเรือเมืองบาร์เซโลนาครับ Catalina พวกเราคงไม่สายเกินไปนะ กอนซาเลสเจอแล้วเหรอเนี่ย เจ้าคือใคร มีอะไรข้าเลยกำลังยุ่งอยู่นะ ฉันเป็นทหารฝึกหัด Catalina จากราชนาวีสเปน ผู้ซึ่ง ตาม เจ้า ที่รวบรวมเอาภาษีค่าคุ้มครอง จากคนผู้บริสุทธิ์ไม่รู้เรื่อง เฮ้ มันเรื่องอะไรเนี่ย หวังให้ดีนะ ทั้งหมดนี่ก็เป็นเรื่องดีสำหรับทุกคนนะโอเคไหมเนี่ย เราเอาเงินมาแล้วผู้คนก็ได้เดินทางแล้วก็ทำธุรกิจอย่างปลอดภัยทุกคนก็ happy กันนี่นะ <laughs> มีความสุข <laughs> ชานั้นว่าไง ถ้าเจ้าไม่ได้โจมตีพวกเขาก่อนเป็นอย่างแรกเลยเขาก็คงไม่ได้มีเรื่องอันตรายเกิดขึ้นหรอก ดีน่าว่า อย่าพูดมากกับเขาเลยเอาจับกุมเขาเลยดีกว่า สู้กัน มา อ้าวจัดได้ด้วยเว้ย โอ้ยนิดนึงนิดนึงเจ็บนิดนึงอ่ะ นี่เนี่ยทีเดียว กระบวนท่า ดาบสายฟ้า <laughs> เป็นไงบ้างแย่จังเลยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะถูกจับได้แล้วเนี่ยอีว่าไงตอนเนี้ย ฟังดูเหมือนชายคนนี้หัวเราะได้ ตลอดเวลาเลยนะฮ่า เราคงต้อง มีตีหัวสักทีเนี่ย Catalina ลบลงมีอะไรเหรอเนี่ย อะอะไรเหรอ ทันทีทันใดนั้น Catalina ก็ ล้มลงด้วยดาบสั้นผ่าน เฉียวหัวของหลอนไปโอ้ ไออีกลูกน้องมันอีกคนหนึ่งเนอะโอ้ย มี ลิ้นมีสั้นเหรอ ไม่เลวเลยนะฉันไม่ได้คาดคิดว่าใครจะมีคนสังเกตเนี่ยมันเล่นซัดอาวุธมาเหรอเนี่ย โรดิเกส จะมาสายนะ โรดิเกสลูกน้องมาเหรอเนี่ย มันก็ไม่ได้ให้คุณได้ถูกจับ ได้ ทหารติ๊งต้องพวกนี้หรอก <laughs> คุณก็เป็นหัวหน้าของเรานะ เอาละดีแล้วแหละมาเถอะเราจะได้ออกจากที่นี่กัน เราก็ยุ่งอยู่เลยนะเนี่ย บูบาย ไปแล้วเลย <laughs> พวก Bigorre ไอ พี่น้องพวกนี้อ่ะก็ลงเรือของพวกเขาปากจากไป แย่เลยไม่ได้คาดคิดเลยว่าจะมีลูกเรืออยู่ด้วย Catalina บอกว่าฉันก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะ นั้นเราควรจะรู้ว่าพวกเขา ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เอาล่ะขอบคุณนะชายนั้น ที่คุณช่วยชีวิตฉันไว้ มี ชายนั้นก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็ ต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดและสังเกตว่ามีอะไรเกิดขึ้นด้วย ใช่เลย มันทำไมพวกคุณถึงจะได้อยู่รอดได้ถึงยาวนานขนาดนี้ ไปใต้ หัวหน้าหัวร้อน <laughs> หัวหน้าที่ดุๆนะเขามีเรื่องที่หัวหน้าเขาโหดมากของทางสเปน ก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อนเลยนะ เอาอย่างไรก็ตามเราก็ต้องตามตัวพวกเขา ไม่มีทางเลยที่ฉันจะปล่อยให้เขาหนีไปได้ อย่างนั้นเราก็คงไม่สามารถกลับได้ตอนนี้นะเอาละไปกันเถอะ ไปสู้กับโจรสลัดแอลเจียนะครับ พอเราออกทะเลเพื่อตามล่าโจรสลัดแอลเจีย Catalina จะพูดว่าสถานที่พวกเขาไปเนี่ยอยู่ที่ไหน บางทีมันอาจจะเป็นฐานที่ตั้งของพวกมันนะ ฐานที่ตั้งของพวกมันเหรอ นั่นหมายถึงที่เมืองแอลเจียใช่ไหม เอาละภายภาคหน้าของพวกเรา อาจจะดูว่าเป็นการต่อสู้ที่เล็กน้อยแต่ พวกมัน ต้องมุ่งหน้าไปที่เมืองแอลเจียก่อนเลยเนี่ย แล้วเราต้องเร่ง speed เพื่อตามจับมัน ได้เลย มุ่งหน้าลงไปทางใต้ แล้วก็ ติดตามเรือลงไปนะครับดูแผนที่หน่อยว่าเป็นยังไง ลงหมายหมุดสีแดงนะครับ ลงไปทางใต้นะครับจากบาร์เซโลนาลงมาเหนือเมืองแอลเจีย ถึงท่าโจรสลัด มาถึงหมายหมุดสีแดงแล้วครับ
Stop the ship!
สู้กันเลย
Forward!
โอ้ ถือมีด
Burn in the fires of hell!
<laughs> ยังไม่ผมไม่ยังเคยเจอโจรสลัดคนนี้แล้วเนี่ย
A target has appeared.
เข้าฉากต่อสู้กันเลยนะครับ กอนซาเลสบอกว่า พวกมัน ตามล่าพวกเราอยู่เนี่ย โรดริเกสก็บอกว่า คุณก็ไม่ให้ฉันมีทางเลือกเลย ฉันก็จะต้อง <laughs> พูดอะไรนำหัว ของคุณผ่านเข้าช่องที่ อันตรายอย่างนี้ <laughs> แคทเธอรีนาว่า มันคงต้องใช้ระยะ ก่อนที่จะถึงพวกมัน ซึ่งไม่ง่ายเลยในตอนนี้ ชานันบอกว่าถูกต้องเลย ได้เวลาแล้วพวกเราต้อง เตรียมช่องทาง จะนำหัวของเจ้า ด้วย ลูกกระสุนนี้ <laughs> ใช้ลูกกระสุนปืนใหญ่ยิง มาสู้กัน ถือดาบ ลิดมิดสั้นเหรอ
I feel confident
Things are starting
<laughs> มา
all of a sudden.
to heat up.
เจอกัน อ้าวทีเดียวก็จม
Oh my gosh. Is that all you've got?
<laughs> โอ้ my god เลยจมหัวหน้ามันก็จบเลย สู้กันเสร็จโจรสลัดก็บอกว่า เรา ไม่มี ทางเลยที่จะต่อต้านพวกมันได้ <laughs> งั้น เราก็อย่าไปสู้กับพวกมันเลย การรวบรวมภาษีของพวกเรา มันไม่ใช่เป็นนักต่อสู้ <laughs> คุณมีเงินจำนวนหนึ่งที่ จะได้หรือเปล่า พวกเราก็ ต้องได้เงินสำหรับ เรานะ หยุดพูดเลยเอมิลิโอชานันบอก สำหรับหนทางที่เจ้าจะได้สู้เนี่ย ฉันก็ประหลาดใจ ที่มีใครจะจ่ายให้พวกเจ้า Catalina คุณจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับ พวกนี้ เราคงตัดหัวพวกมัน ให้เหมือนกับที่ ท่านผู้บัญชาการได้แสดงให้พวกมันเห็น บนเรือ ของพวกเราไหม <laughs> น่ากลัวละ เดี๋ยวก่อนนะรอเดี๋ยว เจรจาสักหน่อยสิ เจรจาเลย เราไม่มีเวลาจะมาเสียเวลาที่จะคุยอะไร กับคนอย่างเจ้าหรอกนะ เดี๋ยวก่อนพี่ชาย <laughs> อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจพวกเรา ฟังพวกเราก่อน ฉันมี ข้อเสนอน่าสนใจได้โปรดฟังฉันหน่อย หยุดพูดเลย Catalina บอกเอาเลยพูดสักหน่อย ฉันจะฟังเจ้าสักครั้ง โอ้คุณผู้หญิง คุณเป็น ทางที่ดีที่สุดเลย ฉันรู้ว่า คุณก็ได้มีโอกาสที่ดี ที่ฉันจะได้เห็นคุณอีก นั่น ทำไมเจ้าถึงจะ โยนมีดมา <laughs> อ๋อ ฉันไม่สามารถ จะ ทำมันได้อีกแล้ว เดี๋ยวฉันไม่มีทางเลือก กอนซาเลส ไม่งั้นกอนซาเลสจะต้องตาย ลูกน้องเขาอีกคนนะ เพื่อนเขา ถ้าฉันรู้ว่าคุณ เป็นผู้หญิงที่ มีความสามารถ ยิ่งใหญ่เลยเนี่ย ฉันก็จะไม่ปล่อย ให้คุณได้สำเร็จงานนี้ เฮ้ ดูก่อนนะว่าเจ้ากำลังพูดอะไร มันเป็นกับดักของเรา ซึ่ง ฉันหุบปาก ถ้าฉันต้องการจะมีชีวิตอยู่ <laughs> อย่างไรก็ตาม รีบๆพูดมา ว่ามีข้อเสนออะไร ถ้าเจ้าต้องการ หัวของพวกเรา เจ้าก็จะสามารถตัดมันได้ทุกเวลาเลย เอาละถูกต้องนั้นฉันจะตัดหัวเจ้าก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนรอสักครู่ แต่ถ้าคุณทำอย่างนั้น ข่าวนี้ก็จะไปถึงบอสของเราหัวหน้าของเรา เขาจะต้อง ให้กองกำลังใหญ่มาเลยเนี่ย คุณไม่เคยได้ยิน ไฮลาดิน ลีอิส บอสของโจรสลัดแอลเจียหรือ เขามีชื่อ ว่าโหดร้าย สำหรับสาธารณะเลย ถ้าเขาได้จู่โจมแล้วก็ มันคงมีสงครามใหญ่สำหรับดินแดนนี้เลย สำหรับใครก็ตามที่ไม่มีการจ่ายภาษี อย่างถูกต้อง ดังนั้นการต่อสู้จะไม่สิ้นสุดลง ทะเลจะเต็มไปด้วยสีแดง ไฮลาดินลีอิสหรือโจรสลัดหัวหน้าใหญ่ของพวกมันนะ ฉะนั้นว่าฉันก็ เดาว่ามันคงจะต้อง ใช้มือของพวกมัน ที่ใจตัดสินใจต่อสู้เราก็คงไม่ สามารถจะต้องหาทางออกจากยุทธนาวีที่จะหยุดเขาได้ ดังนั้น ถ้าคุณปล่อยฉันไป ฉันก็อาจจะไปพูดกับหัวหน้าฉันได้ ตั้งแต่นั้น ถ้าคุณแสดงความเมตตากับพวกเรา เราก็จะไม่ ไปรวบรวมภาษีและก็ไม่โจมตี เรือของสเปน สำหรับตอนนี้อีกต่อไป ปล่อยชีวิตเขาก็จะไม่โจมตีเรือสเปนนะ ไม่เก็บภาษี คิดว่ายังไง Catalina เอาละ แต่ฉันต้องแน่ใจว่าเจ้าจะรักษาสัญญา ไม่ต้องกังวล ไม่มีใครรักษาสัญญาได้ดีกับพวกเราแล้ว <laughs> รู้จริงไหมเนี่ย เราก็ รอดไปแล้วล่ะ ฮึม <laughs> ไม่คิดว่า จะรอด เอาละหยุดพูดแล้ว พวกเราก็ได้เป็นอิสระ แล้วก็ได้ หนีจากมันนะ ดีละงั้นฉันจะปล่อยเจ้าไปสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าฉันเชื่อว่าเจ้า จะรักษา คำพูดของเจ้า โอ้ยหัวใจได้ครับได้ครับขอบคุณครับ แล้วก็ และจาก การเก็บภาษีนี้ที่ฉันรวบรวมมาได้โปรด ยอมรับ รับตัวนี้ให้เป็นเครื่องหมายของแสดง ความ เชื่อไว้เนื้อเชื่อใจ ดีเลย ฉันจะเทิร์นจะกลับเอาเงินพวกนี้กลับไป ให้กับเจ้าของที่ถูกต้องที่เงินที่รวบรวมภาษี และอย่าลืมว่า เจ้าก็ต้องทำให้สำเร็จด้วยนะไปคุยกับหัวหน้า อ๋อได้เลยกอนซาเลสวิ่งหนีเลย Bigorre แต่พี่น้อง Bigorre ก็หายไปอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นว่า คุณจะแน่ใจเลยว่าที่คุณทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว Catalina ฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไงต่อไป แต่ฉันก็ ไม่ต้องการปล่อย ให้สิ่งนี้มันเกิด เรื่องอะไรร้ายแรงตามมานะ ฉันก็คงไม่มีทางเลือกได้แต่เชื่อพวกเขา สำหรับตอนนี้ และคงเป็นสิ่งที่ดีที่ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนะถูกต้องไหม ถ้านั่นเป็นสิ่งที่คุณคิด ฉันก็จะตามคุณนะ ดีเลยแล้วเรากลับไปที่เมืองบาร์เซโลนาและสำเร็จ mission ของเรางานของเรา ได้เลย และหวังว่าจงจะได้ อ๋อเป็นสินค้านะไพลีออสมาด้วยนะแล้วไปกันเถอะ จบ quest ตรงนี้
My strength is returning.
เลเวลขึ้น
<laughs>
มุ่งหน้าไปที่ตลาดเมืองบาร์เซโลนาครับ